สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับ สวนเอบิวนะครับ แล้วก็สวนผลไม้นะครับที่ ได้ดำเนินการนะครับ ก็ สวนนี้นะครับ กะไปแล้วนะครับประมาณ1ไร่นะครับ ประมาณ1ไร่นะครับ ก็ได้ดำเนินการขุดสระนะครับ แล้วก็วางระบบน้ำนะครับ ซึ่ง ได้ปลูกต้นไม้มาแล้วนะครับ ประมาณสัก6เดือนนะครับ เริ่มปลูกนะครับ ต้นแรกนะครับ วัน พืชมงคลนะครับ ก็จะครบ6เดือนนะครับ พวกนี้เป็นต้นเอบิวนะครับ ต้นเอบิวนะครับ ที่ลงไว้ในสวนนะครับ ก็ ลงไว้ประมาณสัก 40-50 ต้นนะครับ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ กำลังโตนะครับกำลังโตแล้วก็ ช่วงนี้ได้ฝนนะครับ ได้ฝนก็ ต้นเขียวดีนะครับ แต่ว่า อาบิวก็จะมีปัญหาหลักๆนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า หนอนและแมลงเนี่ยจะ มากินเยอะมากนะครับหนอนและแมลงนะครับ ชอบต้น เอบิวนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ต้นอื่นก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ก็รองจาก ต้นองุ่นนะครับ ก็จะมากินที่ต้นเอบิวนะครับ ดังนั้นก็จะต้อง ฉีดตัว บิวเรียบ่อยหน่อยนะครับ ประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับ หรือ2สัปดาห์ครั้งนะครับ พวกนี้ก็อายุประมาณสัก6เดือนนะครับ เกือบจะเข้า6เดือนแล้วนะครับ ก็ต้นสูงนะครับ ตอนนี้น่าจะสูงเกิน170 180ไปแล้วนะครับ ต้นในบิวนะครับ สูงมากนะครับ ไม่ได้ขีบยอดนะครับ ไม่ได้ตัดยอดนะครับ ก็ให้ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าสังเกตดูแล้วนะครับเอบิวนะครับ ถึงจะไม่ตัดยอดนะครับเนี่ยครับยอดนะครับ ถึงไม่ตัดยอดนะครับ แต่ก็จะมีกิ่งที่แตกมานะครับ ระหว่างลำต้นอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดยอดให้กิ่งแตกนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ ผมลองสังเกตแล้วนะครับว่า ถึงจะไม่ตัดยอดนะครับ แต่กิ่งก็จะแตกอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ แตกเยอะมากนะครับ นะครับ สำหรับต้นนี้ก็โดนหนอนกินนะครับ และแมลงกินไปเยอะนะครับ ก็ โตไม่ค่อยทันเพื่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็หลังจากที่ฉีดตัวบิวเวอเรียนะครับ ก็อาการดีขึ้นนะครับ ก็จะมีร่องรอยของ ขี้ของหนอนนะครับ แล้วก็แมลงกินมาบ้างนะครับร่องรอยนะครับ แต่ว่าก็ยังโตทันนะครับ ก็จะมีพวก หนอนนะครับมากินนะครับเนี่ย ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เอาหญ้าออกนะครับ ยังไม่ได้ ดูแลเรื่องหญ้านะครับ ก็ปล่อยไปธรรมชาตินะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ หนอนจะกินนะครับนี่ครับ หนอนจะกินที่ยอดนะครับ เยอะมากนะครับ ต้นนี้อาจจะอยู่ติดทุ่งนานะครับ ก็ หนอนก็จะมากินเป็นต้นแรกนะครับ แต่ต้นนี้ออกดอกแล้วนะครับ แต่ไม่ติดลูกนะครับ เป็นต้นแรกที่ติดกับทุ่งนานะครับ ก็เลย อาจจะเป็น ต้นแรกนะครับที่ แมลงเข้ามากินนะครับ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ต้น เพิ่งปลูกไปนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะสูงเกิน170นะครับ เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เคยโดนหนอนกินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับ เนี่ยครับต้นพวกนี้นะครับ เคยโดนหนอนกินมาทั้งนั้นนะครับ แต่ว่า ก็ฟื้นขึ้นมานะครับ ก็จะพยายามมา ดูว่ามีหนอนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เอา มือบีบนะครับ ให้ตายนะครับ นี่ครับ ต้นเอบิวนะครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ต้นนี้จะปลูกคู่นะครับ ปลูกคู่นะครับกำลังสวย นะครับ สังเกตนะครับหนอนก็จะกิน ที่ปลายยอดนะครับ แล้วก็จะมียอดแตกไปนะครับ ส่วนขององุ่นนะครับ ส่วนขององุ่นก็ ไม่รอดแมลงเหมือนกันนะครับ ไม่รอดหนอนนะครับ ก็ คงจะต้องหาวิธีการใหม่นะครับนี่ครับกำลังแตกยอดนะครับ อันนี้ต้น กระทกรกนะครับ กำลังโตนะครับ ตัวนี้เอบิวพัน กลิ่นนมสดนะครับ กลิ่นนมสดนะครับ ซื้อตัวเสียบยอดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซียนท้อนะครับเซียนท้อรักบี้นะครับเซียนท้อรักบี้นะครับเนี่ยกำลังแตกยอดนะครับ ตัวนี้ซื้อมาต้นละประมาณสัก400นะครับ กำลังสวยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ แล้วก็ไม้ป่านะครับ จะปลูกมะม่วงติดกับไม้ป่านะครับ ส่วน ไม้ผลที่ไซส์เล็กมาหน่อยก็จะปลูกติดกับ ในส่วนของสระน้ำนะครับ ก็มี เกือบทุกอย่างนะครับมะละกอนะครับ อันนี้ขนุนนะครับ ละมุดนะครับ อันนี้ข้าวนะครับแตกรวงกำลังสวยนะครับ ปลานะครับนะฮะปลาทับทิมนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ เนี่ยต้นอบิวนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นอบิวที่ ลง รุ่นหลังสุดนะครับ แต่ว่าต้นก็โตนะครับ ต้นก็โตนะครับ เป็นอบิวที่ลงรุ่นหลังสุดนะครับ แต่เป็นต้นใหญ่ที่ลงนะครับ น้อยหนานะครับ น้อยหนาพันธุ์เนเวอร์อิสราเอลนะครับ ตัวนี้เสียบยอดเองนะครับ เอบิวนะครับ พวกนี้เป็นน้อยหน่านะครับ เสียบยอดนะครับ ก็เสียบเองนะครับ นะครับปัญหาของการปลูกผลไม้นะครับ ในสวนนะครับ กลาง ทุ่งนะครับ ก็จะมีแมลงเยอะนะครับ แมลงแล้วก็ ศัตรูพืชนะครับหนอนนะครับ อันนี้เป็นเอบิวไต้หวันนะครับ พันธุ์ลูกใหญ่นะครับกำลังสวยนะครับ อันนี้ฝรั่งแดงอโยธยา3นะครับ ซื้อมาต้น5ต้น 1,000 บาทนะครับ ก็กำลังสวยนะครับ แล้วก็ได้เสริมรากไปนะครับ เสริมรากนะครับ ใช้ ตอ ทนกับทนไส้เดือนฝอยนะครับ ป้องกันโรค รากปมนะครับ นี่ก็แดงอโยธยา3เหมือนกันนะครับ ก็จะ ตัดยอดนะครับ เพื่อให้แตกยอดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูต้นเอบิวนะครับ ซึ่งเป็นต้นแรกนะครับของสวนที่ ออกลูกนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก160นะครับ แต่ว่าเริ่มออกลูกแล้วนะครับ ติดลูกไปอยู่ที่ติดลูกประมาณสัก3ลูกนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับลูก เทียบกับนิ้วโป้งนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งแล้วนะครับ ก็น่าจะรออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็จะได้ห่อแล้วนะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกลูกหนึ่งนะครับนี่ลูกที่2นะครับ เนี่ยลูกที่2แล้วก็ลูกที่3นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ ถ้าไม่ติดนะครับ ถ้าลูกไหนไม่ติดนะครับ ก็จะฝ่อแล้วก็ดำไปเองนะครับ ถ้าลูกไหนที่ไม่ติดนะครับ นี่ครับลูกก็ไม่แน่ใจว่าจะติดนะครับ ถ้าไม่ติดก็จะลูกก็จะฝ่อดำไปเองนะครับ ไม่ได้เด็ดออกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ เอบิวที่ติดลูกนะครับ นะครับกำลังโตนะครับ พวกนี้อายุประมาณสักเกือบจะ6 เดือนนะครับ หญ้าอาจจะเยอะนิดนึงนะครับหญ้าอาจจะ เพราะว่าไม่ได้บริหารจัดการหญ้านะครับ นี่ครับร่องรอยของหนอนนะครับ ที่ ก็จะทำให้ ลำต้นนะครับ เบี้ยวนะครับ แต่ก็ หลังจากฉีดบิวเรียไปแล้วนะครับ ก็อาการดีขึ้นนะครับ นี่ครับ จะให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่ถูกหนอนเข้า กินนะครับ หลังจากฉีดบิวเรียไปแล้วนะครับ ก็อาการดีขึ้นนะครับ ต้นนี้ก็ น่าจะเกินน่าเกือบ2 เมตรนะครับนี่ครับ เพิ่งถอนหญ้าไปนะครับ ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่า อาการเป็นยังไงนะครับเพราะว่าต้นจะเบี้ยวๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากที่ โดน หนอนนะครับหรือว่า โดนเพลี้ยลงนะครับแต่ว่าก็ พยายามสังเกตนะครับก็ไม่มีเพลี้ยนะครับแต่ว่า เป็นต้นที่ อาการ ของลำต้นนะครับก็จะ เบี้ยวนะครับ อาการ ก็ลองดูอาการไปก่อนนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่อีกต้นนะครับ สูงประมาณสัก2 เมตรครึ่งได้นะครับนี่ครับ ผมก็ไม่ได้เอายอดออกนะครับเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถึงยังไงนะครับถึงไม่เอาออกนะครับยอดก็จะแตกอยู่ดีนะครับนี่ครับยอดนะครับ กิ่งนะครับกิ่งก็จะแตกอยู่ดีนะครับเกิด นะครับแตกเกือบทุก กิ่งนะครับแตกเยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ผล ทับทิมนะครับลูกทับทิมนะครับ ต้นนี้สูงนะครับ กำลังแตกยอดเหมือนกันนะครับ ออกสูงอย่างเดียวนะครับแต่ก็กำลังแตกยอดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผสมผสมนะครับอันนี้อะโวคาโดนะครับ เป็นฝรั่งนะครับกิมจูแดงนะครับ ซึ่งเสียบยอดเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นเซียนท้อนะครับ ลักบี้เหมือนกันนะครับต้นนี้ซื้อมาก่อนนะครับ สูงประมาณสักเมตรครึ่งนะครับ นะครับ ก็จะมีเอบิวด้วยแล้วก็ไม้ผลชนิดอื่นนะครับตะไคร้กำลังสวย นะครับ ครับก็ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมสวนนะครับเป็นสวนผลไม้นะครับก็เน้นหนักไปทาง ต้นเอบิวนะครับ แล้วก็ฝรั่งนะครับ ครับก็เดี๋ยวความคืบหน้านะครับยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมนะครับเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ คงจะต้องหาเวลานะครับ จัดการเรื่องหญ้านะครับ จัดการเรื่องหญ้านะครับ เพราะเรา พยายามเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ใช้วิธีการถอนเอานะครับนี่ครับ ผมก็จะถอนเอานะครับ เพราะว่าไม่กล้าเสี่ยงกับ เครื่องตัดหญ้านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ถมท่อนะครับ ครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะพามาเยี่ยมชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ